ต่อไปเป็นขบวนพาเหรดของคณะสีเขียว เริ่มจับเวลาครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอินนรีมิ่งขวัญ
และดิฉันนางสาวพรดาศิริรัตน์มงคลรับหน้าที่เป็นผู้พาขบวนพาเหรดคณะสีเขียวประจำปีนี้ขบวนพาเหรดของเราจะขบวนไปด้วยนางสาวพรกุลพื้นที่ธรรมกุลประธานเด็กเฉลิมพระเกียรติ เจ็ดสิบสอง พรรษาบรมราชินีนาถและนางสาวกาชิพัฒน์สอนวรเรียนประธานเด็กสอง
และในปีนี้คณะสีเขียวจะมาเล่าขานปกรณัมกรีกเกี่ยวกับเทพีผู้อ่อนหวานแต่เด็ดเดี่ยวและสวนดอกไม้ที่เบ่งบานท่ามกลางความมืดมนขอเชิญทุกท่านรับฟังตำนานของเพอร์เซโฟนีสตาร์ได้เลยค่ะ
เพอร์เซโฟนีเป็นธิดาของดีมีเทอร์เทพีแห่งความอุดมสมบูรณ์ส่วนเธอนั้นเป็นตัวแทนแห่งฤดูใบไม้ผลิและฤดูร้อนอันสดใสเพียงเธอเหยียบลงบนเนินเขาบนแห้งแล้งพื้นดินเหล่านั้นก็กลายเป็นทุ่งดอกไม้แสนสดชื่นได้ในพริบตา
วันหนึ่งขณะที่เธอกำลังวิ่งเล่นกับเหล่าภูตไม้ก็มีบุรุษหน้าเกรงขามปรากฏตัวขึ้นเขาคนนั้นคือข้ารับใช้ของเฮดิสราชาแห่งความตายผู้ได้ลักพาตัวเธอลงสู่ใต้พิภพอันมืดมน
เฮดิสได้ตกหลุมรักเพอร์เซโฟนีตั้งแต่แรกเห็นและต้องการให้เธอเป็นราชินีของเขาแต่ยมโลกนั้นเต็มไปด้วยปีศาจร้ายและเงามืดทุกสิ่งทำให้เพอร์เซโฟนีหวาดกลัวโลกแห่งความตายเป็นเหมือนกับฝันร้ายที่เธอหาทางออกไม่ได้
แต่โชคก็เข้าข้างเมื่อเพอร์เซโฟนีได้ข่าวว่ามารดาของเธอเจรจาไถ่ตัวเธอคืนมาสำเร็จแต่ก่อนจะกลับขึ้นไปเฮดิสก็ขอให้เธอรับของขวัญจากเขาเป็นผลทับทิมสีแดงสดอัดแน่นไปด้วยเมล็ดแวววาวดังอัญมณี
เพอร์เซโฟนีริมรสทับทิมที่เทพแห่งความตายมอบให้โดยหารู้ไม่ว่าหากใครได้ลิ้มลองอาหารของยมโลกแล้วก็จะกลายเป็นส่วนหนึ่งของยมโลกไปชั่วนิรันดร์
สองสามสามสองสามสี่แคทแคทแคทหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าและสิบเก้าแปดเจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่ง สามสี่ Welcome back Persephone แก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 และหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามสองสองสามสามสามสี่และหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสองสามสี่และหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสองสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด สามสี่และหนึ่งสองสามและสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบและห้าสี่สามสองหนึ่งและหนึ่ง สามสี่และห้าสี่สามสองหนึ่งและหนึ่งและสองและสามและสี่และห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบแกแกและหนึ่งและ
เมื่อมาถึงโลกเบื้องบน ทุกคนต่างยินดีกับการกลับมาของเธอ และจัดงานฉลองอย่างยิ่งใหญ่
แต่เพอร์เซโฟนีก็ไม่สามารถอยู่บนพิภพได้ตลอดไป ตามข้อกำหนดของซุสและเฮดิสทุกๆหกเดือนเธอต้องกลับไปปกครองอาณาจักรแห่งความตายร่วมกับสามีของเธอ
ถึงกระนั้นในการกลับสู่โลกบาดาลครั้งนี้เพอร์เซโฟนีก็ไม่มีความกลัวอีกต่อไป เธอเริ่มใส่ใจดูแลสวนใต้พิภพที่เฮดิสเคยมอบให้ แล้วเพียงไม่นานสวนดอกไม้ของเธอก็บานสะพรั่งสว่างไสวกลางความมืดมิด ดอกไม้เหล่านั้นเป็นผลลัพธ์ของเมล็ดพันธุ์แห่งความกล้าหาญเป็นตัวตนอันงดงามของเพอร์เซโฟนีที่ถูกหว่านไว้ในยมโลก
และเพอร์เซโฟนีกลับมาทุกฤดูใบไม้ผลิตัวตนอันเด็ดเดี่ยวจากเบื้องล่างก็ติดตัวเธอขึ้นมาสู่เบื้องบนเช่นกัน อาจเป็นความห่วงใยต่อเหล่าภูตผีปีศาจใต้ความคุ้มครอง หรือความรู้สึกรับผิดชอบในฐานะผู้ปกครองอาณาจักรแห่งความตายก็เป็นได้
ด้วยเป็นทั้งเทพีแห่งฤดูใบไม้ผลิอันสดใส และราชินีแห่งยมโลกผู้น่าเกรงขาม ตัวตนของเพอร์เซโฟนีพิสูจน์ให้เห็นว่าเราทุกคนต่างมีทั้งแสงสว่างและความมืดอยู่ในตัว แล้วเมื่อขั้วตรงข้ามได้มารวมกัน ตัวตนที่สมบูรณ์แบบที่สุดของเราก็จะเกิดขึ้นมา
ในช่วงหกเดือนที่เพอร์เซโฟนีต้องกลับสู่ยมโลกแดนมนุษย์จะเต็มไปด้วยความหนาวเหน็บกับความโศกเศร้าของดิมิเทอร์ที่ต้องพรากจากธิดาของเธอ
และในอีก หก เดือนเมื่อเพอร์เซโฟนีได้กลับสู่อ้อมกอดของมารดา ดิมิเทอร์จะมีความสุขอย่างล้นหลาม สภาพอากาศจะแจ่มใสผลผลิตอุดมสมบูรณ์ กลายเป็นฤดูร้ และฤดูใบไม้ผลิวนเวียนไปเรื่อยๆจนเกิดเป็นฤดูกาลที่เราคุ้นเคยกัน
เรื่องราวนี้อาจเป็นเพียงตำนานที่ชาวกรีกโบราณแต่งขึ้นเพื่ออธิบายปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ แต่เรื่องราวของโพไซโฟนีก็ยังสะท้อนให้เห็นถึงวัฒนธรรมอันทรงคุณค่าที่ส่งผ่านมาตั้งแต่สมัยโบราณจนถึงปัจจุบัน
คณะสีเขียวขอลาทุกท่านไปก่อน
ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
หยุดจับเวลาครับ